มา
มันกินขนมปัง
มาเรามาต่อที่นี้กันดีกว่า
เหมือนเขาคุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้อะแล้วก็ขึ้นมาบอกว่า จะเลี้ยงเหรออะไรเงี้ยเหรอบอกจะเลี้ยงเหรอ
ไอ้ เย้ ย
ร้ายกาจนักนะ
ของพี่ปาล์มมีคนบอกจะเลี้ยงเหรอ
ชวนมันโดดร่มเฉยๆเพราะมันรวมตัวกัน
อ๋อรวมตัวโดดร่ม
เออ
ผู้ชายผู้หญิงพี่
ผู้หญิงสัตว์
ผู้หญิงบ้าชวนเล่นโดดร่ม
เออ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ที่มึงไม่ช่วยเลย
เออ
สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกนะครับวันนี้ผมพา มาบ้านซาเอ้ย
ซาร่าใช่ซาร่าซาร่า
ซาร่าได้ไงล่ะบ้านนี้ซุปเปอร์พลอยกับพี่ปาล์มอินสตริงนะครับพี่พลอยบอกว่าจะทำอะไรให้ผมกินก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวผมจะไปบุกบ้านคนแบบนี้เรื่อยๆเพื่อให้เขาทำอะไรให้เรากิน
คนแบบนี้คือคนแบบไหน
ก็อย่างพวกยูทูบเบอร์
อ่า
อ่าดาราพาไปดูว่าเขาจะทำอะไรให้เรากินอย่างน้อยอ่ะหนึ่งมื้อที่จะทำให้เรา save ไปได้
โอ้นี่คือหาเรื่องประหยัดตังค์เหรอ
เข้าไปข้างในดีกว่าไปล็อกรถยังทำไมไม่ปิดรถ
ยังไม่ได้เอาไฟลงเลย
คุณไม่ต้องคิดถึงไฟ
ทำไมอ่ะ
คุณอ้าง
ให้พี่พีถือกล้องถ่ายตัว
ยังไม่ได้เอาไฟ
อ่ะ
เองไปก่อนได้ไหมล่ะ
ลงเลย
อ่ะอ่ะมา
อ่า
เออ
อ้าว
ใช่ไงใช่ตัวเอง
ทำอะไรครับเร็ว
พี่พีเขาจบนิเทศมาเขาถ่ายได้สบาย
เออเขาเรียนนิเทศตั้งแปดปี
เออ ใช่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 
โอ้เรียนอะไรแปดปีวะ
โอ้เปล่าความ
เรียนเรียนโทเหรอ
ความ
เออต่อโทร
ต่อโทรบ้าอะไรความรู้แน่นมึงมาเข้ามา
แล้วพี่ก็เป็นตากล้องเหรอ
เออเดี๋ยวกูเป็นตากล้องให้ เดี๋ยวกูถ่ายเองวันนี้ มา นี่เราเข้ามาถึงบ้านพี่ พี่พลอยพี่ปาล์มนะครับอันนี้ครับ เนี่ยนี้ครับนี
สวัสดีค่ะ สวัส่ดีค่ะ
วันนี้นี่แน่ใจว่ามือนี้ของผม
ตายยังไง
เอามันเลยเอาตัวนี้ไหมครับให้ผมกินตัวนี้ไหมหมดตัวคงน่าจะได้มือหนึ่งพี่ปาล์มร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เอาเพลงอะไรอ่ะ
เอาเอาเพลงเกิดพี่ปาล์มเลยอะเอาแบบ
โปรดส่งใคร
Happy birthday
มารักฉันที
นี่เฮ้ยเห็นแล้วแวบๆดูจากมือผมนะ
มาไก่สิบแปดตัวเท่านั้นเอง
มึงถ่ายมึงถ่ายไม่เป็นหรอกมึงไม่ได้เรียนนิเทศมามึงเรียนบัญชีเธอไปนิเทศศาสตร์แปดปี
โคตรมืดอะของพี่พีท
ไปกดเล็กแล้ว
ไม่ปรับไอ เอส โอ
ไม่
เอาเก็บสี
อุ้ย
เออ
พอก่อนพอก่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยหยุดถ่ายเหอะ
ใช่ใช่ วันละ
โอ้ย
ฉันรอเธอมานานมากแล้วนะ
คนที่สังเวยก็คือคนที่สามารถ
เดินเตะ เดินเตะโต๊ะ
A few moments later.
นี่อะไรอ่ะพี่พลอย
lobster ไง
เฮ้ยทำไมมันตัวน่ารักจังอ่ะพี่พลอย
อันเนี้ยเราไม่ต้องการแบบ lobster ตัวใหญ่เริ่มอย่างนั้นอ่า
อ๋อที่มันมองแบบใหญ่ๆเรากินไซส์ที่มันพอดีคำอาจจะมีเนื้อที่อร่อยกว่าก็ได้
ใช่ก็จะได้ใส่พอดีขนมปังเลย
โอ
เออได้แบบตัวละอันตัวละอัน
้ ตัวละอันหลายๆคนที่ดูเทปผมมันจะรู้อยู่แล้วนะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ด้วยมีกากหมูไก่อะไรไปกินอันนี้คือผมไม่ได้ขายพี่ผมนะไปอุดหนุนพี่ผมหน่อยอันนี้คือเขาทำจริงแล้วของเขาอร่อยนะครับอืมนี่นี่นี่ไปเดี๋ยวรอให้เขาเตรียมของก่อน
ได้ค่ะ
อันนี้เขาใส่มันปูจากพลอยโฮมเมดลงไป
มันปูสเปรดเข้าไปเอาอีกหน่อยไหม
ได้พี่เอาแต่พี่ที่พี่ปาล์มคิดว่าอร่อยอ่ะ
ได้
แล้ววางยิ้มหน่อยเต็ม
เดี๋ยวดิเอาเอาไข่ใส่ไปสักสองสาม
เป็นธรรมดานะพี่พี่พลอยพี่ปาล์มว่าจะทะเลาะกันแบบนี้แบบประจำ
เอาเหรอ
แต่ไม่มีอะไรนะ
เหรอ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 
ทะเลาะทะเลาะเฉพาะในกล้อง
ไม่ไม่ไม่จริงๆไม่เคยมีอะไรกันเลยไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรกันเลย
อ๋อหมายถึงว่าไม่เคยทะเลาะกันเลยเหรอครับ
โอ้
อ๋อ
รู้
ไม่เคยมีอะไรกันเลย
พี่พลอยไม่เอาครับไม่ขัดครับพี่พลอย
อย่าสั่นเพราะแบบหิว เออน่ากินว่ะพี่
โอ้ย
มันปูแบบทะลักปูแบบ
ซีดเลยเด้อ
อ่ะมามาพี่มาโรยโรยแบบซอเบหน่อยดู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 การโรยแบบซอเบ
เฮ้ยกินข้างบนข้างบนดิ
อืมสเปซเขาอร่อยมากเอ้ยไม่สเปซเขาเรียกว่า
สเปซสเปซ
สเปซสเปซสเปซ
ครีมสเปซครีมสเปซ
จริง
อืม
พี่กินกุ้งไม่ไหวใช่ไหม
ไหวดิ
ไหวพี่ แอนแน่มีแอบแหมจะกินเองแหละแหมกินก็ไม่ไหวใช่ไหม
บ้า
เต็มทน
ดูถูกเหรอ บูลลี่น้องเหรอ
ให้พี่ปาล์มทำไปเลยได้ไหม
กุ้งใช่ไหม
เออ
ได้ได้
เออ
อ่ะ
พอไปแกะกุ้งก่อนไป
อ่ะ ยิ่งกินไปเรื่อยก็ยิ่งเพลินขึ้นเรื่อยๆถ้าทานชิ้นเดียวจะไม่พอ
เป็นเป็น snack ได้ใช่ไหม
คนพ่อคนแม่แซนด์วิช
โอ้
เออ
ครับ
เอาจริง กินได้ปะวะอร่อยปะ
อืม ก็จะหมดแล้วนะได้ไหมพี่ถ้าไม่อร่อยผมกินคำเดียวผมก็วางแล้วพี่
แต่เราเป็นคนชอบทำอาหารตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
อืม เพราะอะไรเพราะอะไรพี่บอย
อยู่ไกลบ้านไกลเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็ต้อง
พี่บอยเรียนที่ไหน
พะเยาค่ะ
อ๋อเรียนพะเยา
<laughs>
พี่บอยเรียนจบอะไร
เรียนจบจิวเวลรี่แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย
จบที่ไหนจบที่ไหนจิวเวลรี่จบที่ไหน
จบไหนจบไหน
เซนต์มาร์ตินเดี๋ยวเขาก็ตัดออกอยู่ดี
เขาเรียนจบจิวเวลรี่ครับผม
เซนต์มาร์ตินนะเว้ยวัยรุ่นรู้จักเปล่า
เออเออ
เซนต์มาร์ตินนะเว้ย
เออ
สามีสาสามีภูมิใจกว่าวะ
พี่ปาล์มเขาทำเสื้อขายด้วยไอ้แบรนด์
นี่ลายใหม่นี่รุ่นรุ่นทดลองนะครับ
นี่นี่ลายใหม่ของพี่ปาล์ม
ใช่รุ่นทดลองเดี๋ยวของจริงจะเปิดตัวอีกทีนึง
อุ้ยสวยมากเลยครับ
ก็สวยก็สวยอันนี้เป็น cotton อันนี้ดีกว่าพี่
เขาตอนเขาตอนร้อยเขาตอนร้อย
อันนี้ cotton ร้อย
ออกไปตามกันปะ
มา
มันกินขนมปัง
เอ๊ะเด้อ
มามาต่อที่นี้กันดีกว่า เอาตรงๆว่ากูไม่ได้ว่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะ คนดีใจกว่ากูคือพี่ อันนี้เป็นกุ้งล็อบสเตอร์แต่ว่าที่เราใช้เฟสคือเป็นมันกุ้ง
กุ้งกุ้งนี่เป็นกุ้ง
เอาพอคอมเมนต์
ตักโปะตักโปะ เราจะเล่าให้ฟังเลยนะเราอ่ะเป็นคนแบบไม่เคยดูโทรศัพท์แฟนเลย
อืม
มีวันหนึ่งเปิดคอมเขาขึ้นมาแล้วมันก็มีแบบว่าเหมือนเขาคุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้อะแล้วก็ขึ้นมาบอกว่า
อืม อืม
จะเลี้ยงเหรออะไรเงี้ยเหรอมาจะเลี้ยง
ไอ้ เย้ ย
ร้ายกาจนักนะ
ของพี่ปามีคนบอกจะเลี้ยงเหรอแล้วไม่มีภาพจับข้างหลังนะกูจะเห็นนะ
ไอ้นี่มันเป็นรุ่นน้องเราไอ้นี่มันเป็นรุ่นน้องเราแล้วพี่ชวนมันโดดเกมถามว่าโดดใช่ไหมที่ถามว่าโดดป่ะชวนเล่นพับจี
อ๋อเออ
เราเรา
เขาจะเล่น
โดนโดดล่มโดนโดดล่ม
แต่เราแต่เรา
เขาจะเล่นพับจี
แต่เราไม่รู้นะสิ่งที่เราทำคืออะไรรู้ป่ะรีบปิดก่อนเลยอะเราแบบ
ไม่คือชวนเล่นพับจีเพราะว่า
อืม
มันต้องรวมทีมสี่คนก็ถามว่าจะโดดไหมแล้วก็ถามว่าทำงานมันก็บอกว่าทำงาน
อืม อืม
เขาบอกจะเลี้ยงเหรอ
โย ชวนมันโดดร่มเฉยๆเพราะมันรวมตัวกัน
อ๋อรวมตัวโดดล่ม
เออ
อ
ดีเหรื
ม
โดดเกม
ออะ
ตอนพี่ปอทำไง
ก็ไม่ดูก็ปิดไปเลยแล้วก็เราเราก็
เห็นปะ
แต่แต่น้อยนะแต่เราคือถามว่าพี่
แบบแต่แต่เห็นแบบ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 
โกรธ
มีกิ๊กป่ะ
โกรธ เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นไหม
ไม่ได้คุยอะไรกับใครเลย
ผู้ชายผู้หญิงพี่
ไม่
ผู้หญิงสัตว์
ผู้หญิงบ้าชวนเล่นโดดล่ม
เออ
ไม่ไม่ไม่ มันเป็นทีมมึงไม่ช่วยอะไรเลย
เออ
มันเป็นทีมจริงๆมันเล่นเป็นทีมมันเล่นกันสี่ค้น
โอ ไอ้แก้วก็เล่น
เทปเนี้ย เมนหลักมันจะเป็นเรื่องนี้แหละ
<laughs> เออ
มันไม่ใช่เรื่องอาหารเลยอะโจ
แล้วพี่ปาไม่มี
มัน
ไม่มีไม่มี
ตาแข็งไม่หาย
พี่พลอยไม่พิมพ์ตอบกลับไป
ตาแข็งแล้วก็แบบเสียงแหลมด้วยอ่ะ
ไม่มีภาษาที่พี่ปาล์มคุยพี่ปาล์มคุยไง
ก็ถามโดด ก็บอกมันเงี้ย
เฮ้ย เฮีย
ก็บอก
พีท
ผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้เรื่องว่ะแม่งไม่เลย
มันเป็นรุ่นน้องอ่ะเป็นรุ่นน้องถามคือถามว่าโดด
เออ
คือถ้ามันโดดโอเคปุ๊บอ่ะก็เข้าเกมเล่นเล่นเล่น
อ่า
พีทฉันเป็นพี่กันนะแกช่วยฉันด้วย
นี่พี่ปิดอยากช่วยอยู่
เออยังไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลยนะเว้ยคือชวนเล่น
อืม
อย่าอย่าแล้วทำเสียงสูงทำไมอ่ะ
เกม ชวนเล่นเกม
เอา
เออทำเสียงต่ำๆดิ
ก็ทำให้มันสนุกในรายการนี่บ้า
อีกอ๋อเอาเสมือนเลยเนอะเหมือนชีวิต <laughs> ไม่เคยฟัง Instinct เหรอครับคนร้องตามเขารู้นะว่า Instinct เสียงสูงถูกป่ะ
เหมือนหมาหอนเหรอฮะ
โปรดส่งใครมารัก
อ๋อฉันทีเงี้ยหมาหอนเหรอ
เออ
เฮ้ยเอาลงคลิปเลยนะเป็นรุ่นน้องโดดเล่นเกมกันเฉยๆนะเว้ย
เออ
เล่นเกมกันเฉยๆนะเว้ย
<laughs> เห็นว่าไม่แก้ตัวผ่านผ่านพี่นิดแหลกว่ะ
ใน พับจี เนี่ยปกติมันต้องใส่หูฟังมันคุยกันได้ใช่
อืม
ไม่
ป่ะ
ใช่ใช่
แต่เราไม่รู้เราไม่รู้
แต่หูฟังเราอ่ะเราพูดไปอ่ะเขาไม่ได้ยินเราเพราะว่ารูหูฟังมันไม่ดี
อ๋อเราเลยไม่ใช้
อ๋อ
เราก็เลยไม่ได้แชทนั้นเราก็เลยไปแชทใน inbox แทน
อืม
แล้วก็เลยว่าโดดไหม
อืม
อ้าวแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเหรอ
อ่า ก็ไม่ได้พูด เนี่ยเป็นอย่างนี้อ่ะ เป็นอย่างนี้อ่ะ
แล้วเนี้ยผมไม่ได้เซตอะไรเลยนะทุกอย่างมันแบบผมถ่ายแบบเรียวๆ
กินไปกินเร็วๆเนี่ยรอเลย
<laughs>
โด
อุ้ยหมดแล้ว ก็ฝากไปดูสุคติ playlist ใหม่ของผมด้วยทุกวันพฤหัสนะ แล้วก็อีกอย่างนึงถ้าอยากให้ผมไปบ้านใครยูทูบเบอร์คนไหนหรือว่าเป็นดาราอะไรก็คอมเมนต์บอกแล้วกันถ้าไปได้จะไปนะครับ ฝากอีกนิดนึงสำหรับของพี่สาวผมนะ มีแก๊ปปาเต้กับพรปาเต้นะ เป็นปูกับมันปูกับมันกุ้ง เข้ามาติดต่อได้ที่พลอยโฮมเมดเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกัน
จบกินเลย
คือไปอุดหนุนหน่อยนะครับผมพี่ปาล์มเขาจะได้มีเงินไปโดดร่มเออ
อ้าว รำคาญ
รำคาญพี่ปาล์ม
น้ำไข่พีช ฝากด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับเข้ามากินเลยไปพวกเราไปไป
เอามือปิดกล้องหน่อย
ว้าวเออไปแล้วบ๊ายบาย